โครงการศิลปกรรมช้างเผือกค่ะ เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ศิลปินได้แสดงถึงทักษะและก็ศักยภาพทางด้านศิลปะค่ะ ที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวศิลปินเอง เผยแพร่ออกสู่สายตามวลชน ผลงานนะคะก็ชื่อในในฝันค่ะ คำว่าในฝันนะคะก็คือจินตนาการค่ะ แล้วจินตนาการนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกกลั่นกรองมาจากความคิดอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นความคิดที่เหนือจากธรรมชาติหน่อย อาจจะเป็นความฝันจากสิ่งที่เราอยากได้อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดนั้นบนพื้นที่ของเราอะค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะ จะมีความยากในเทคนิคของการแกะนะคะ คือเราจะทำยังไงให้ภาพชิ้นขาวดำเนี่ยให้ทุกคนมองดูแล้วรู้สึกว่าภาพนี้เขามีชีวิตชีวาขึ้นมา การใช้น้ำหนักแสงเงา เราต้องมีความแม่นยำ เพราะว่าเวลาเราแกะลงไปแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้เลยค่ะ ศิลปะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้พัฒนาทักษะในการทำงาน และยังรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดสิ่งใหม่ๆได้ค่ะ
ไทยเบฟสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่แสดงผลงานสู่สังคมไทย เพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน